พามาดูอะไรนี่ หลังจากที่น้ำลดดูดู นี่ ดูค่ะ น้ำหลังบ้านค่ะทุกคนในคลองอ่ะ ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้ว เพราะว่าน้ำมันลงทะเลน่าจะมีคนเอาทรายออกแล้วค่ะ ทรายมันไปปิดอยู่แล้วก็น้ำมันก็ค้างอยู่ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วแหละ มันก็จะเหม็นขี้เลนแบบเนี้ย พอน้ำลด หอยมันก็มากองกันอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ดู ดูนี่ ดูนี่ พึบพึบพึบเลย เยอะเลยค่ะทุกคน คือไม่รู้จะเอารองเท้ามาทำไมเนี่ย <laughs> เอามาก็ดู เดินไม่ได้นะคะ พามาดูหอยถ่านเต็มหมดเลยเห็นไหม เต็มหมดเลย นี่ค่ะ มันมากองอยู่ตรงนี้หมดเลย นี่ โอ้ยคันคัน คันคันคัน อุ้ย เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้ว เห็นไหมคะ กองอยู่ตรงนู้นเลยเห็นไหม นู่นเนี่ย ดำมืดเลยขนลุกเลย นู่นน่ะ